ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันหลังหวยออกนะครับ ของช่องอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ เรามา ดูกันว่ามีสูตรไหนเข้าหรือหลุดบ้างของช่องอาจารย์ลุงพารวยนะครับ สำหรับงวดนี้ รางวัลที่1ออกไปที่019นะครับ เลขท้าย2ตัวออกมาที่65นะครับ ของงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2566นะครับ ก่อนอื่น ผมขอ อ่านคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทาง คิดคำนวณทาง คณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุน ให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรามาดู ชุดแรกเลยนะครับที่ผมลงคลิปให้ เป็นสูตร P1 นะครับ สูตรนี้นะครับที่ผมลงให้เป็นคลิปแรกๆของงวดวันที่2พฤษภานะครับ สูตรนี้เข้าเดินดีมาแล้ว130งวดนะครับงวดล่าสุดนี้เป็นงวดที่131ครับ สำหรับตัวเลขที่ผมลงให้งวดนี้ก็คือ เลขนี้ครับ ตัวอย่างของงวด ที่25แล้วนะครับแต่งวดนี้เดินดีมา130งวดแล้วนะครับ งวดนี้เลขที่ออกมันคือ019ล่าง65นะครับ ตัวนี้มันไปออกเลข เสียดายนะครับมันไปออกเลข เด่นชนเด่นครับ มันก็เลยไม่ถูก ที่ผมวงให้นะครับที่ผม ตีตารางไว้ให้มันเลยไม่ถูก มันไปออกเลข เด่นชนเด่นปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูสถิติย้อนไปนะครับที่ผมทำให้ดู มันจะเป็นเด่นชนรองนะครับเด่นชนรองเด่นชนรองมาตลอดตั้งแต่งวด นี้ก็ ออกมาที่17นะครับ มีอยู่งวดเดียวนะครับที่มันออกเลข เด่นชนเด่นก็คืองวดของตัวอย่างงวดที่14นะครับ98ไหมครับออก89บนแค่นั้นเอง อันอย่างนี้ผมถือว่าผิดนะครับอันนี้แล้ว พอไล่ถัดมา มันก็จะถูก เด่นชนรองเด่นชนรองตลอดเลยนะครับถึงจะมา2ตัว แต่ก็อย่างงวดวันที่16บนออก093ล่างออก14 1ก็จะมา1ล่าง9ก็จะออก93อย่างเงี้ยครับ มีอยู่งวดเดียวในงวดที่14ตัวอย่างนะครับ มันออกเด่นชนเด่นมันเลยไม่ถูกโดยตามสูตรแล้วมันถูกนะครับ พอตามสูตรแล้วมัน ถือว่าถูกและก็อีกอย่างก็คือมันไม่ค่อยออกเด่นชนเด่น เท่าไหร่ แล้วผมเชื่อว่า งวด ที่132นะครับ ก็น่าจะเข้าใน4ตัวนี้อีกอยู่ดีครับและคิดว่าจะมาเด่นชนรองแน่นอนครับจะไม่เด่นชนเด่นแต่ก็จะจับกันเด่นชนเด่นไว้ให้อีก1ประมาณ 2-3 ตัวให้นะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้หลุดเลยนะครับสำหรับเลขสูตร P1 สูตรนี้ค่อนข้างเดินดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยตัวสูตรจริงๆมันไม่ได้ผิดนะครับ เมื่อผมนำ2ชุดนี้อย่างมาดูสูตร P2 สูตร P1 P2 คลิปที่แล้วผม ได้นำเสนอพร้อมกันเลยนะครับสูตรนี้ก็เดินดีมาทั้งหมด75งวด76งวดและงวดล่าสุดที่ผมลงให้คืองวดที่77แล้วนะครับสูตร P2 สำหรับสูตร P2 งวดล่าสุด คือชุดนี้ครับงวดตัวอย่างงวดที่18อันนี้ออกไปที่019ล่าง65สูตร P2 ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างเลยครับ6519เมื่อผมนำตัวอย่างมาให้ดูอันนี้เป็นของงวดวันที่16งวดที่แล้วนะครับ ผมเอาสูตร P1 กับ P2 จับชนกัน มันจะชนกันอยู่เลข2ตัวคือเลข1กับเลข9ก็เลยได้เลข2แถวแต่งวดล่าสุดงวดนี้ก็คือที่ นำสูตร P1 กับ P2 ชนกัน มันชนกันอยู่ที่เลข1ตัวเดียวครับผมก็เลยจับแถว1ให้ แต่ดันว่าสูตร P1 มันไปออก เด่นชนเด่นมันก็เลยหลุดไปครับ แต่งวดหน้าผมคิดว่าสูตรนี้ไม่น่าหลุดแล้วนะครับ น่าจะเดินต่อเนื่อง และผมจะนำสูตรนี้มานำเสนอให้อีกครั้งนะครับ เป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวเป็นร้อยงวดแล้วนะครับสูตรนี้ ถึงมันจะหลุดแต่ว่าโดยตัวเนื้อสูตรจริงๆมันไม่ได้หลุดครับเพียงแต่ว่า ผมไม่ได้จับเด่นชนเด่นมาให้แค่นั้นเอง นะครับเอาเป็นที่ พอสังเกตเท่านี้นะครับสำหรับสูตร P1 สูตรนี้เดินดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรามาดูคลิปที่2นะครับ คลิปที่2ที่ผมนำเสนอก็คือ ชุดนี้ครับ สำหรับ ปักหลัก10หน่วยล่าง ตรงๆนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำว่าตรงๆไปดูย้อนหลังของคลิปได้เลยนะครับสูตรนี้ งวดนี้ ล่างออกไปที่6 5ฝั่งนี้คือหลัก10นะครับ ก็เข้าไปที่6ส่วนหน่วยก็ถูกไปที่5หวยชุดนี้เป็นเลขปักหลัก ล่างตรงๆ36ตัวนะครับ นี่ครับคือชุดที่ผมได้นำไปเสนอให้กับ FC ของงวดวันที่ 2 เดือน 5 ปี 66 นะครับมันก็จะถูกไปที่ 65 ตัวนี้ครับตรงๆ เพราะล่างมันออกอยู่ที่ 65 นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมด 36 ชุดอย่างงวดที่แล้วผมก็นำเสนอแบบนี้ครับเหมือนกันงวดนี้ก็ออกไปที่ 71 และงวดวันที่ 2 ที่ผมนำเสนอเป็นคลิปที่ 2 นะครับสำหรับสูตรนี้ ก็ถูกไปที่ 65 นะครับ สูตรนี้รู้สึกว่าจะมีคนกดถูกใจค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะมีคนชอบสูตรนี้ค่อนข้างเยอะนะครับและสำหรับ งวด ที่จะถึงนี้ผมก็จะนำสูตรนี้มานำเสนอให้กับ FC อีกครั้งนะครับ ซื้อทุกตัวผมว่ายังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับเพราะเลขชุดนี้มันไม่ต้องกลับนะครับมันเป็นเลขปักหลัก36ตัว บวกลบคูณหารยังไงก็มีกำไรครับนะครับ หรือถ้าใครมีเลขเด่นอย่างงวดนี้ผมตัดเลขเด่นให้ผิด แค่นั้นเอง นี่ครับเป็นสูตรที่ผมวางให้ งวดที่แล้วงวดล่าสุด เด่นผมไปให้เด่นล่าง2 3 4นะครับผมก็เลยคัดมาให้อย่างนี้ อะไรที่มี4มี2แล้วก็มี3อย่างเงี้ยผมคัดให้ แต่สูตรนี้ผิดครับมันก็เลยผิดแต่โดยสูตร36ตัว มันไม่ผิดนะครับมันออกไปที่65ตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือพอผมคัดออกมาแล้วก็ตัดจากเลขดับด้วย เลขดับ65ดับหน่วยล่างสูตรนี้ก็ผิดครับแต่อันนี้ถูก มันก็เลยทำให้ชุดนี้ผิดนะครับ แต่ผมก็ย้ำในคลิปอยู่แล้วนะครับว่า ควรจะซื้อทั้งหมด36ตัวนะครับเป็นตัวกันไว้ก่อนแล้วก็ตัวไหนเด่นที่เราคิดว่าชอบจริงๆเราค่อย ใส่ตัวนั้นเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ควรจะซื้อทั้งหมด36ชุดนะครับเพราะผมย้ำว่านี่คือ36ชุดตรงๆนะครับเลขพวกนี้ มันเป็นเลขปักหลักไม่ต้องกลับนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับแล้วพี่ก็จะได้อย่าง F เข้าใจว่าสูตรไหนมันเดินดีเดินไม่ดีเพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับ งวดถัดไปว่าเราควรจะจับ สูตรไหนนำมาเล่นนะครับ สำหรับ ปักหลัก10หน่วยล่างชุดนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ คลิปหน้าผมก็จะนำมาเสนอให้นะครับสำหรับงวดหน้านะครับ เรามาดูกันอีกสูตรนะครับเป็นสูตร ชุดนี้ครับ ชุดนี้25อันนี้เป็นคลิปที่3หรือที่4นะครับลอง FC ลองไปดูย้อนหลังได้นะครับของคลิป25ชุดอันนี้ผมเน้นว่าบนตรงๆอันนี้ก็คือชุดปักหลักบนนะครับ ถูกมาแล้ว25งวดนะครับงวดเมื่อกี้ผมลงเป็นงวดแรกนะครับงวดล่าสุดเนี่ย ผมได้นำเสนอเป็นงวดแรกผมเห็นว่าตัวเลขมันเดินดีก็เลยนำมาเสนอเป็นงวดแรก ก็ถูกไปที่ผมขีดตัวนี้ให้ติ๊กติ๊กติ๊กเพราะว่านี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านบนวิ่ง10หน่วยนะครับผมย้ำแล้วนะครับ เลขวิ่งเงินล้านบน10หน่วยของอาจารย์ลุงนะครับ งวดนี้เลขที่ออก บนนะครับออกบนไปที่019ล่าง65ตัวนี้ก็ถูกครับ เลขวิ่งเงินล้านตัวนี้ก็เข้าหลักร้อยนะครับ แต่ว่าเราจะจับแค่10หน่วยนะครับ สำหรับสูตรของอาจารย์ลุงจะเน้นแค่10หน่วยผมยกให้ตัวนี้ถูกครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรองถ้าใครจับเลขวิ่งก็ถูก2ตัวแต่ ผมก็จึงนำ9กับ0มาจับ กับตัว25ชุด แล้วก็ผมก็จะขีดไว้ให้นะครับ แต่ไม่เผอิญว่าไม่เห็นว่าตรงนี้มันมี9ด้วย ก็เลยไม่ได้ติ๊กไว้ให้ครับ ถ้าติ๊กมันก็จะมี9 9 9ก็จะมีทั้งหมด2 4 6 8 10 11 12 13 13ตัวตรงๆโดยไม่ต้องกลับนะครับ อันนี้ชุด25ชุดบน เราซื้อ25ตัว เบาๆแล้วก็มันเน้น13ตัว ตรงๆโดยไม่ต้องกลับแบบนี้เราก็มีกำไรแล้วครับ งวดนี้ก็ไปถูกตรงๆครับอยู่ที่19นะครับ วันนี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับเลข25ชุดตรงๆของช่องอาจารย์ลุงนะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งคลิปนะครับอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ผมลงให้ ชุดนี้เป็นชุดพระวัดป่านะครับงวดที่แล้วให้ถูกไปที่17แต่งวดนี้หลุดนะครับเพราะเลขมันออกบนออกไปที่019ล่าง65ไปไม่ถึงครับ ไปได้แค่93 94 95 15 14 13งวดนี้สูตรพระวัดป่าหลุดนะครับ แต่ ผมว่างวดหน้า ก็จะไปขอพระอาจารย์อีกนะครับว่า คิดว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับสำหรับสูตรนี้ เพราะปกติจะเดินดีมาอย่างตลอดนะครับ ก็จะไปขอมาให้เพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับ อยู่ที่ว่า FC ชอบหรือ ตามสูตรไหนก็เล่นแค่สูตรนั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำว่าต้องเล่นทุกสูตรคือ FC ชอบสูตรไหนที่ผมนำเสนอนะครับ ก็ซื้อสูตรนั้นนะครับพยายามดูคลิปทุกคลิปให้จบนะครับ และผมจะย้อนประวัติ ตัวเลขให้ดูว่างวดที่แล้วถูกไม่ถูกยังไงไปกี่งวดกี่งวดอย่างเงี้ยมันเป็นสถิติให้เราสามารถ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งได้นะครับ เรามาดู ชุดต่อไป ชุดนี้ ก็เข้านะครับชุดถูกมาแล้ว77งวด มหาโชค บนออกไปที่ก็เหมือนเดิมครับ019ล่าง65ถูกไปที่ ล่างครับ65สำหรับสูตรนี้ ถ้าคนมองแล้วชอบแบบแนวทางอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราตีกรอบว่า รู้แล้วว่าเลขที่ถูกมันอยู่ในนี้แน่นอนนะครับเหมือนปลานะครับที่เราขัง ไว้แล้วนะครับแน่นอน เราก็จะคัดเลขได้ง่ายนะครับ อันนี้ถ้าคนชอบแนวทางอย่างนี้ก็ผมก็จะนำมาเสนอให้อีกนะครับ เพราะสูตรนี้เดินดีเดินยาวมา77งวดแล้วนะครับงวดต่อไปก็คืองวดที่78นะครับผมใช้ชื่อว่า มหาโชคนะครับ ของงวดเมื่อกี้ก็นำลงเสนอเป็น คลิปแรกนะครับก็เข้ามาที่ล่าง65เลยนะครับ แล้วก็ เสนอด้วยก็คือ ผมก็นำ เลขเด่นบนติดมาให้ด้วยก็เข้าไปที่9ครับ ส่วนเด่นล่างอันนี้เด่นล่างนะครับอันนี้หลุดนะครับ ส่วนเด่นบนล่าง อันสูตรนี้ก็สายเหนียวครับ1387 1387อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกตัวนะครับ ที่ผมขีดนี่คือเด่นสุดเด่นสุดคือ1ครับ รองคือ3รองลงมาอันดับ3คือ8รองลงมาเรื่อยๆคือ7ใน4ตัวเนี้ย ถ้ามันหลุดจาก1ก็จะเป็น3หลุดจาก3ก็จะเป็น8หลุดจาก8ก็จะเป็น7เอาง่ายๆว่าคือเด่นสุดก็คือ1ครับก็ถูกไปที่19ครับ สูตรนี้ก็สายเหนียวครับถูกมาอย่างยาวนานเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะแยกคลิป ลงเฉพาะสูตรบนล่างให้นะครับถ้าใคร ชอบแนวทางแบบนี้นะครับเพื่อจะไปนำไปจับเลขเองก็ได้นะครับ เราเน้นตัวนี้ก่อนนะครับเป็นตัวแรกตัวนี้ตัวรองตัวรองตัวรองนะครับ อย่างที่ผมขีดให้อย่างเงี้ยครับนี่ผมก็ติ๊กให้ว่าเด่นสุด ไม่น่าจะเกิน1กับ3ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับไม่ถึงหลุดถึง8และก็7นะครับ น่าจะอยู่แค่2ตัวนี้ก็น่าจะเอาอยู่ผมก็เลยติ๊กไว้ให้2ตัวนี้ก็เข้ามาที่19บนนะครับ เป็นไงครับมีใครโชคดีหรือว่าตามอาจารย์ลุง ชุดไหนถูกบ้างไหมครับ ฟังทุกคลิปนะครับแล้วก็เราก็นำไป เทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้หรือว่าพิจารณานำมา เลือกซื้อเองก็ได้นะครับแต่สำหรับผมที่ว่าเห็นสูตรที่เดินดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสูตรปักหลักล่างนะครับที่ผมลงเสนอให้2ครั้งแล้วก็เข้าต่อเนื่องครับแล้วก็บนปักหลักบนนะครับล่างกับบนไม่ต้องกลับเลยนะครับ ซื้อแค่ตรงๆอย่างเดียวพอนะครับ แล้วก็มีสูตร P1 อย่าทิ้งนะครับสูตร P1 งวดเมื่อกี้มันหลุดเพราะว่ามันไปออกเด่นชนเด่นออกตัวมันเองนะครับ งวดหน้าผมคิดว่าสูตร P1 ตัดด้วยสูตร P2 คิดว่าสูตรนี้ก็น่าจะยังเดินดีอยู่นะครับ ก็ยังมั่นใจว่าสูตร P1 P2 จะยังเดินดีอยู่นะครับส่วนสูตรนี้เข้ามาแล้ว77งวด งวดหน้าผมก็จะนำมาเสนอให้อีก FC อีกครั้งนะครับเผื่อท่านใดชอบแนวทางแบบนี้นะครับเพื่อต้องการหาเลขวิ่ง มาตัดเอง นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามชมจนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะนำสูตรไหนมานำเสนอให้กับทางช่องอาจารย์ลุงพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ